นี่ครับ ไม้สีแข็งไม้สีใหญ่นะครับ เข้าไปเรื่อยได้ครับ นี่ครับ เพราะว่าเลื่อยมันคมครับพี่น้อง มันเฮ็ดได้อยู่แล้ว สะดวกสบาย นะครับ มีติดบ้านไว้บ่ผิดหวังครับเลื่อยรุ่นนี้ครับ ราคาบ่แพงความครับพี่น้อง99 บาท มันคุ้มกว่าเกินคุ้มเลยครับพี่น้อง เลื่อยใหญ่ๆครับ เลื่อยสองมือก็ได้ครับ หรือว่าเลื่อยมือเดียวก็ได้ครับ ครับ แข็งครับไม่แข็ง นี่ครับ สนใจสั่งในตะกร้าได้เลยครับ